สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เราก็ มาอัปเดตวันพฤหัสบดีครับวันนี้ก็ ผมนึกว่าแต่หมดหนาวแล้วผมวันนี้ก็ลมแรงเช่นเคยครับ กลับมาลมแรงเช่นเคยครับไปเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ ด้านหน้าครับผม นี่ครับผม ดูยอดกอไผ่ครับลมแรงเลย ก่อนอื่นก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยครับผม บางทีก็เป็นหนาว เป็นไข้ไม่สบายครับ ไปดูลมครับ ครับ ผมโคตรแรงนะครับ โอ้โหเย็นเย็นเย็น เมื่อวานก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมแต่วันนี้ครับมันกลับมาอีกแล้ว เย็นสบายเลย มัน เห็นกอไผ่ครับกอไผ่อยู่ข้างล่างครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม กลับมาหนาวเหมือนเดิมเนี้ย นึกว่าจะอุ่นใจครับ เย็นเย็นเย็น โคตรเย็น เย็นมากเลยครับ ฝั่งนู้นครับเขาก็หักข้าวโพดเสร็จหมดแล้ว ไปก็หมดหนาวเสร็จก็เป็น หน้าแล้งครับ ประมาณ3 เดือนก็สงกรานต์ครับผม แต่บรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้ครับ บางคนอาจจะคิดถึงบ้านครับก็ทำงานต่างแดนต่างอะไรครับ ลมแรง มารับชมบรรยากาศตอนเช้าครับ ลมแรงมีโอ้ยผมว่า วิ่งว่าวอาจจะดีเลยครับเนี่ยลมแรง สมัยก่อนผมก็ เคย ทำพวกว่าววิ่งอะไรวิ่งครับผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ครับอะไรมันก็หายไปครับ ยุคใหม่เข้ามาก็ยุคเดิมๆก็หายไปครับ ครับผมไป อากาศ แต่ร่างกายปรับไม่ทันครับ อากาศเย็น เดี๋ยว6:30ละ6:30แล้ว ด้านล่างก็เป็นคลองครับเป็นคลองเป็นบ่อน้ำครับ บริเวณนี้ก็ที่ผมยืนน่ะเนี่ยเห็นไหมก่อนเป็นเขาครับ เป็นเขาเลยก็ทำทางทำถนนอะไรเนาะ ยุคสมัยนั้นเนาะ ทำทางทำอะไร ก่อนเป็นถนนดินแดงตอนนี้เขาลาดยางครับตามยุคตามสมัยครับ เห็นปูนภูเขาไหม ภูเขาหมดเลยเนี่ย คือ พูดง่ายๆก็ ล้อมกับธรรมชาติต้นไม้ครับ ยามหนาวก็ใบไม้ก็ร่วงอะไรก็ตามกาลเวลาเนาะ ก็เหมือนคนนะครับผม จากเด็กเด็กสู่วัยรุ่นวัยรุ่นสู่ ชราก็เรื่องธรรมดาครับเนาะ สังขาร ไม่มีใครว่าเป็นอมตะหรอกครับผม เกิดแก่เจ็บตายก็เรื่องธรรมดาของธรรมชาติ ชีวิตที่ถูกสร้างมาครับผมคนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมก็อย่างอื่นก็ อย่าไปประมาทครับ ขี่รถขี่ลาไปทำงานก็ระมัดระวังเลยครับผมอันตรายครับผม โอเคครับผมฝากคลิปลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับคลิปนี้ก็สวีดัสสวัสดีครับผม